หลังจากที่ขอยลงลิปการสั่งและได้จากเพจมีแต่คนสนใจและก็อยากเท็ดเพจเพจนาะหลายๆคนก็นยังบูดสมัครเพจกับเฟซบุ๊กนะมันคือกันรวามันต่างกันเนาะวันนี้ก็เลยซิมาสอนทุกคนนะ,นะตั้งเพจเพื่อเปิดสั่งรายได้น้ำกันเนาะซอนแบบข่อยซอนแบบง่ายๆเลยเนาะนี่ตอนนี้ขึ้นหน้ามาคุ้งอยู่เนาะแล้วก็ซิมาสซอนทุกคนไปน้ำกันเลยือก่อนอื่นทุกคนต้องเข้ามาที่เฟซบุ๊กเขาเนาะเฟซบุ๊กส่วนตัวของเฮา หลังจากที่เข่ามาแล้วฮะนันนี่เห็นทุกคนมากดอยู่ปุ่มขานี่เนาะคือโทรศัพท์แต่ละรุ่นมันจะบอกคือกันเดิมแต่ทุกคนเลื่อนมาเนาะเลื่อนมาจะเห็นนี่บอกเห็นบอนี่สีสมสมนี่อันนี้คือเพจเนาะแตะเข้าไปเลยนี่เห็นบอทุกคนมันบอกว่าสั่งเพจนี้สั่งเลยเนาะนี่คือวิธีสั่งเพจเนาะนี่ เจ้าตั้งเลยว่าเจ้าสิตั้งสื่อเพจที่เจ้าจะสั่งเพื่อจะเห็ดคอนเทนต์นะเจ้าสิตั้งสื่อมันวันอวใรสำหรับข่อยเห็ดสวนเนาะข่อยก็สิตั้งว่าสวนสวนเกษตรอันนี้แล้วเป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วแต่ทุกคนเนาะอันนี้ตั้งให้เบิ่งละละนี้หลังจากที่เราตั้งแล้วก็กดถัดไปได้เลย นี่เราก็มาเลือกหมวดหมู่นะว่าทุกคนจะเลือกอแบบใดจะลองเซิร์ชเข้าไปคําว่าสวนเนาะนี่มันจะมีสวนอาหารสวนสนุกก็แล้วแต่เนาะแตะเข้าไปได้เลยเขาอาัดสีเขียนเพิ่มใส่ก็ไดเนาะนี่หลังจากที่เขาเพิ่มหมวดห,หมู่แล้ฮก็สีเริ่มสางเลย มันอาจจีซ่านหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าโทรศัพท์มันกรซ่าเนี่เปลีนน่ยนตำเนตเนาทุกคนคอยกระซีเลือกนี่เลยสร้างเนื้อหาและเชื่อมต่อกแฟนๆนี่ดำเนินไปเลยทุกคนนี่มันเป็นอันอะไรเลยสำหรับการสร้างเพจนะเนาะมันมีอ่าหู้ภาพที่จะให้เพิ่มทุกคนอยากเพิ่มก็ได้เนาะหรือว่าเอาไปเพิ่มตามลังก็ได้ ตัวนี้มันจะเซิร์ให้คนอ่าให้หมู่เฮานะถือใจเนาะสำหรับทุกคนมีมู่ก็สามารถให้มู่นะถือใจได้คือให้มู่โคตไล่ผีเท่าไรเนาะคือข่อยจะยังบ่เหตุอย่างเดิมเพราะว่าตั้งให้ทุกคนเบิ่งนี้เป็นนั้นแล้วแล้วได้สำหรับการตั้งผีเพื่อเปิดสั่งไรายได้เนาะนี่สำหรับพี่น้องอยู่บ้านเท่านั้นเนี่ยอ่าแนะนำ ก็คือ,อทุกคนต้องตั้งเขาเอินอวา่าตั้ง Facebook นะอยากแนะนำตั้งเป็นเอาเบอร์ไทยมาตั้งเนาะก็คือตั้งเฟซตัวนี้เอาเบอไทยมาตั้งนี่ทุกคนเป็นอันแล้วแล้วทุกคนก็สามารถอ,อัพผู้ภาพหรือว่าอัพวิดีโอได้ลงเนาะนี่อาจจะเป็นหูปโปรไฟล์แล้วก็หูปหนาปกเขาแล้วก็ลงวิดีโอตามปกติได้เลยเนาะ ไปที่อย่างให้ผ่านไว้ๆก็สามารถแบบว่าลงได้ทุกมือถุกมือเลยเห็นบ่อันนี้เป็น Facebook ของเฮาและกระเพจของเฮามันจะอยู่ในขางนี้เห็นบ่ส่วนกเกษตรเนาะเป็นอ่าเพจที่คอยตั้งไปวังยาน,นี้นี้เห็นบ่เป็นอันแล้วแล้วใวิดีโอหนาจะมาสอนทุกคนใส่บัญซีเผื่อสาางและได้น้ำกันเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ